สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะ คุณครูนกยูงมาพบกับเด็กๆในกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ วันนี้คุณครูถืออุปกรณ์มาด้วยเป็นอะไรเอ่ยริบบิ้นเส้นยาวๆใช่ไหมคะนะคะริบบิ้นเส้นยาวๆแสดงว่าวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบอุปกรณ์นั่นเองค่ะ คุณครูให้เวลาเด็กๆไปหาอุปกรณ์ของตัวเองนะคะ เป็นโบมัดผมของพี่ก็ได้นะคะผ้าพันคอก็ได้ค่ะนะคะลูกกระดาษก็ได้นะคะลูกอะไรที่ใกล้มือเราผ้าเช็ดหน้าก็ได้นะคะ ไม่ต้องเอาผืนใหญ่นะคะ ผืนเล็กหน่อย เด็กๆหยิบมาหรือยังคะเมื่อเด็กๆหยิบมาแล้วเด็กๆ ฟังคุณครูก่อนนะคะเด็กๆยืนตรงรอเลยค่ะ ถืออุปกรณ์ไว้ในมือนะคะลูกนะคะ ฟังข้อตกลงกันก่อนหนึ่งคุณครูจะเป็นคนบอกให้เด็กๆสะบัดข้างบนสะบัดข้างหน้าสะบัดข้างๆสะบัดข้างๆสะบัดข้างล่างแบบนี้นะคะ เมื่อคุณครูบอกเด็กๆเปลี่ยนมือ ถ้าเด็กๆจับที่มือไหนก็ช่างนะคะ เปลี่ยนไปจับอีกมือนึงนะคะลูกได้เลยเหมือนกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะทำหรือยังคะ เมื่อพร้อมแล้วยืนขึ้นค่ะนะคะ ฟังคำสั่งคุณครูดีๆนะคะสะบัดข้างบน สะบัดข้างล่าง สะบัดข้างหน้า สะบัดข้างหลัง สะบัดข้างข้าง สะบัดข้างข้างเอาเปลี่ยนมือ เปลี่ยนแล้วนะคะลูกสะบัดขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้นะคะสะบัดข้างข้าง สะบัดข้างข้างสะบัดข้างบนสะบัดข้างล่างสะบัดข้างหลัง สะบัดข้างหน้า เห็นไหมคะคุณครูพาเด็กๆทำกิจกรรมครบแล้วนะคะลูก คราวนี้นะคะมาดูกันนะคะว่าประโยชน์เราจะได้จากอะไร ประโยชน์ก็คือเราได้ออกกำลังกายนั่นเองค่ะ แล้วก็อะไรคะทำให้เรารู้จักฟังนะคะลูก ฟังคำสั่งออก อันที่สามคืออะไร เรารู้จักทำตามคำสั่งนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวมาฝากเด็กๆเท่านี้นะคะลูก แล้วมาดูชั่วโมงหน้าคุณครูมีอะไรมาฝากเด็กๆนะคะลูก แล้วคุณครูมีใบงานมาฝากเด็กด้วยนะคะ เป็นใบงานศิลปะ ให้เด็กๆวาดภาพต่อเติมลงไปนะคะลูก ให้สวยงามแล้วระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆดูใบงานนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆอยากวาดภาพอะไรลงไปเด็กๆวาดได้เลยนะคะลูก แล้วก็ระบายสีดอกไม้ ใบไม้ แล้วก็ภาพที่เด็กๆวาดเติมลงไปให้สวยงามนะคะ เด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมเก็บอุปกรณ์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ เรามาเจอกันชั่วโมงหน้านะคะ มาดูว่าคุณครูมีอะไรมาฝากเด็กๆนะคะลูก สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ